ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลา เราต่างก็มีความคิด มีอารมณ์ มีเรื่องราวมากมายผุดขึ้น วิ่งวนอยู่ในหัวของเรา จิตของเราคิด แส่สาย เตร็ดเตร่ กระเจิดกระเจิง ตามไปกับกระแสความคิดที่ไหลเข้ามา บางครั้งจิตของเราก็เหมือนถูกดูด ให้ดิ่งลงไปกับปัญหาต่างๆ ปัญหาภาระที่ผ่านเข้ามา จนเราอาจพบว่าตัวเราเอง อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา จนยากที่จะหาทางออก จิตคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องทุกข์ อย่างไม่เห็นหนทางออก ความคิดความวิตกกังวล อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ ย้ำๆซ้ำๆ หมุนวน ซ้ำเป็นลูป ลูปเดิมๆที่อยู่ในหัวของเรา คนส่วนใหญ่มีชีวิตที่วุ่นวายทั้งการทำงาน ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น บางครั้งการที่เราจะทำความรู้สึกของตัวเราเอง ให้รู้สึกโล่ง โปร่ง เบาสบาย ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก บทนำสมาธิภาวนานี้ ช่วยนำคุณไปสร้างที่ว่าง ให้คุณอยู่กับความว่าง ปลดเปลื้องความคิดความวุ่นวายที่ถาโถมตัวคุณ เพื่อให้คุณได้รู้จัก คุ้นเคย กับความรู้สึกว่าง โล่ง ปลอดโปร่ง ความกว้างใหญ่ไพศาล อันไร้ขอบเขต และให้คุณมีสติระลึกรู้อยู่กับความว่างอันไพศาลนั้น ไม่กลายเป็นความเคว้งคว้าง ว่างเปล่า เพียงคุณมีสติระลึกรู้ การสร้างพื้นที่ว่าง ทำให้จิตของคุณจดจ่ออยู่กับความว่าง รับรู้ความปลอดโปร่ง พบความโล่งสบายสงบ อันกว้างใหญ่ไพศาล ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะทำให้ความตึงเครียดทั้งในใจและร่างกายคลายลง ลดลง ผ่อนลง คุณจะพบกับความสงบ อิสระ ความว่างโล่ง โปร่งเบาของจิต แม้เพียงเล็กน้อย แม้เพียงชั่วครู่ก็ตาม แต่คุณจะพบว่า คุณมีพื้นที่ของคุณเพิ่มขึ้น คุณสร้างพื้นที่ว่างของคุณ ให้ร่างกายและจิตใจและชีวิตของคุณ ขอให้คุณสร้างพื้นที่ว่างทุกวัน รับรู้สัมผัสกับจิตที่เป็นอิสระ จากวังวนของความคิด และอารมณ์อันวุ่นวาย คุณสามารถทำบทภาวนานี้ ได้ในหลายๆที่ ยกเว้นขณะกำลังขับรถ คุณจะลืมตา มองดูท้องฟ้าที่อยู่เบื้องหน้าคุณก็ได้ ใช้เวลาเพียงแค่ชั่วครู่ หรือคุณจะหลับตา สร้างสัมผัสให้ชัดเจนก็ได้ จินตนาการที่ปรากฏในบางคนอาจจะเป็นภาพที่เด่นชัด หากคุณไม่สามารถสร้างภาพขึ้นมา ก็ขอให้คุณเพียงแค่รับรู้ รับรู้ถึงความรู้สึกนั้น สร้างความรู้สึกให้ชัด ในแต่ละวันแต่ละครั้งอาจจะมีความรู้สึกแตกต่างกันได้ คุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณนั่งในท่าที่สบาย หลับตาลง หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆสัก 3-4 ครั้ง จากนั้นปล่อยให้ลมหายใจของคุณ เข้าออกตามธรรมชาติ คุณไม่ต้องบังคับลมหายใจ ไม่ต้องสนใจลมหายใจ จากนี้ขอให้คุณนึกภาพ สร้างจินตนาการว่า ที่เบื้องหน้าของคุณ คุณมองเห็นท้องฟ้าสีฟ้าคราม ท้องฟ้าสดใสกระจ่างตา ไร้เมฆไร้สิ่งกีดขวาง ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง ว่าง โล่ง ตัวคุณอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าอันกว้างใหญ่นี้ คุณลอยอยู่อย่างปลอดภัย ท้องฟ้าอยู่รอบตัวคุณ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง ทุกๆด้าน ขอให้คุณเปิดประสบการณ์รับสัมผัสนี้ให้กระจ่างชัดเจนที่สุด เท่าที่จะทำได้ หากคุณเผลอคิดเรื่องอื่นใดๆ ขอให้รู้ไว้ว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาของจิต เพียงให้คุณกลับมาอยู่กับท้องฟ้า จินตนาการให้ท้องฟ้าชัดมากขึ้น รับรู้ความรู้สึกที่อยู่ท่ามกลางความกว้างใหญ่ไพศาลให้ชัดเจน ไม่ต้องเค้นภาพ ไม่เพ่ง เปิดความรู้สึก รับสัมผัส รับรู้ถึงความไม่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ ไร้ขอบเขตของพื้นที่โล่งกว้างนั้น พื้นที่อันไพศาล รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวคุณ ที่อยู่ในพื้นที่กว้าง ว่างนี้ ขอให้คุณพักอยู่ตรงนี้สักครู่ อยู่กับความรู้สึกนี้สักพัก คุณยังคงอยู่กับท้องฟ้าสีครามกระจ่าง ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ไม่มีขอบเขต โล่ง ว่าง ไพศาล คุณรับรู้ถึงความรู้สึกได้ คุณพร้อมที่จะกลับมาสู่สภาวะปัจจุบันแล้ว หายใจเข้าออกลึกๆสัก3 ครั้ง คุณจะกลับมาที่ท้องฟ้าอันกว้างของคุณ เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ ขอให้คุณค่อยๆลืมตาขึ้น และระลึกรู้ถึงร่างกายของคุณ และสิ่งรอบๆตัว คุณทำได้ดีมาก